สวัสดีค่ะ แต๋วอินดีมเนาะ ทำไมตัวแต๋วถึงเลือกที่จะเข้ามาทำอินดีมเนาะ เพราะว่า ตัวแต๋วเองก็ เป็นแม่บ้านเนาะ เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน แล้วก็ ที่บ้านก็ทำไร่ทำนา แต่ก็ยังมองไม่เห็นโอกาสเลยที่ จะทำยังไงถึงจะทำให้เรามี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ จนเมื่อวันหนึ่งแต๋วก็มีโอกาสได้มารู้จักอินดีมทำให้แต๋วมองเห็นว่าการ ที่เราทำงานคนเดียวเราไม่ได้มีต้นทุนมากมาย เราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ แต่ ถ้าเรามองหางานที่ เราไม่ต้องใช้ต้นทุนสูง แล้วก็ เราไม่ได้ทำงานคนเดียวด้วย มันจะเป็นเขาเรียกอะไรเส้นทางลัด เป็นหนทาง ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้เนาะ อินดีมก็ เป็น งานเครือข่ายผู้บริโภคเนาะที่ เป็นของคุณก้องอายุน้อยละล้าน ซึ่งมั่นใจได้เลยว่า เป็น งานที่มั่นคงแน่นอน เพราะคุณก้องท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็ทำธุรกิจหลากหลายอย่างมาก และทุกธุรกิจที่ท่านทำ ก็ มีแต่ระดับ หลายร้อยล้านทั้งนั้น แต่ก็เชื่อมั่นมากๆค่ะว่าอินดีมก็จะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ คุณก้องตั้งใจ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ทำให้มัน ประสบความสำเร็จ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน สามารถช่วยเหลือผู้คนได้เนาะ เพราะว่าคุณก้องเองท่านก็สัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จมากมายก็ และได้เกิดแนวคิดที่อยากจะช่วยเหลือและสนับสนุนคนให้ประสบความสำเร็จ ตัวเองก็เข้ามาทำอินดีมได้ปีกว่าๆ สิ่งที่เต๋าได้ก็คือประสบการณ์ว่าเราจะทำยังไงให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เราต้อง ในเมื่อเราทำงานคนเดียวแล้วชีวิตเรายังไม่ไปไหนทำไมเราไม่อาศัยศักยภาพคนอื่น อาศัยความรู้ความสามารถของคนอื่นมาช่วยผลักดันให้เรามี เขาเรียกอะไรอะ สร้างคานผ่อนแรง ช่วยให้เรามีรายได้ที่มากขึ้น เราไม่สามารถร่ำรวยได้จากการทำงานคนเดียว เราต้องอาศัยแรงคนอื่น มาช่วยกันทำช่วยกันขยาย และแต่ก็เชื่อมั่นมากๆค่ะว่าอินดีมคือคำตอบ คือสิ่งที่แต่ตามหามานาน ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักทายกันเข้ามาคุยกันได้นะคะแถวอินดีม